นะครับก็สวัสดีด้วยนะครับกับว่าพวกผมนายกล่องส้มนะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Pokemon Shield ภาคที่ ยี่สิบหก แล้วใช่ไหม โอเคตอนนี้เราจะมาสู้กับแชมเปี้ยนแล้วเนาะถึงเวลาแล้วแหละ ที่นี่แหละ ที่นี่แหละเวเกมเวสเกมสเกเกมที่ดีที่สุดในกาล่าอ่ะ นายต้องโชว์ให้พวกเห็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมกับเพื่อน แล้วทำให้โลกเนี่ยลุกเป็นไฟไปเลย เอาล่ะทำตัวเองให้เรียบร้อยนะ เอ่อผมเพิ่มเพิ่มโปเกมอนหน่อยไหมผมว่าไม่แบบนี้น่าจะโอเคแล้วแหละ ผมเอายูยูอยู่ข้างหน้ากัน เพราะยูเขาเป็นน้องเล็กสุดนะ อืม นี่มีคนเชียร์เยอะมาก เซนเจโอรังพวกเรากำลังรอคุณอยู่เลยครับก็แก่ที่คุณชนะ ก็แก่รอบ semi-final คุณก็เผชิญหน้ากับทีมเบเกอร์ในรอบ final ด้วยเหมือนกันครับ แล้วพวกเขาก็จะไม่ออมมือแล้วล่ะครับ ยังไงก็ตามในการต่อสู้ครั้งนี้ ขอให้ไปเปลี่ยนที่ห้องล็อกเกอร์ครับอ่าโอเคใกล้เลย โอ้อยู่กันเพียบเลยอยู่กันพร้อมง่ายสุดๆโอ้โห ไลฮานก็อยู่เว้ย คุยกับไอ้นี่ไง อืมฉันคิดว่าฉันจะชนะรอบนี้โดยที่ฉันจะไม่ใช้เกงแม็กเพราะว่าแม็กฉันไม่มี อือฮึ โอเคพิธีเปิดจะเริ่มแล้ว พิธีเปิดจะเริ่มแล้วครับโอเค งั้นก็ไปได้เลยครับ โอ้ โห โอ้ my god บางทีก็คงต้องพูดนะแต่ว่าสวัสดีครับกาล่าผู้คน ท่านประธานงั้นมีธุระนิดหน่อยเพราะงั้นเขามาอยู่ในฐานะที่เป็นคนที่อยู่จุดสูงของโปเกมอนเทรนเนอร์ในภูมิภาคกาล่าแห่งนี้ถึงเวลาที่ต้องต่อสู้กันในการ challenge กันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตอนนี้รู้ให้ดีครับท่านประธาน ตรงนี้คือล่อกักสิงของ Final Match แล้ว ง้อ เดี๋ยวก่อนคุณ เฮ้ย เฮ้ย นั่นใครงะ เฮ้ย เบบ ขอเวลาเกี่ยวนะครับอืม ไม่มีไม่รู้ว่าจะมีใครจำผมได้ผมเป็นเบฟเชนเจอร์คนที่ โดนขอดของให้จากไอ้นี่ที่ยอมแพ้ไปเวฟเขาเป็น challenger ที่เขาสั่งด้วยครับประธานนี่เฮ้ย ผมมีเรื่องที่ต้องจัดการกับเทรนเจอร์โอรันตรงนี้สักหน่อย ผมเข้าใจดีว่านี่มันเป็นขัด การขัดต่อกฎแต่ว่าผมต้องทำให้ มัน ขอให้ผมสู้กับเขาเถอะ ผม อืมถ้าเกิดผมแพ้ผมจะ retire จากการเป็นเทรนเนอร์เลยวะ โอ้ไม่เป็นการต่อสู้ที่เล่นที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดถึงนะครับ ผู้ท้าแข่งเนี่ยกีเบฟได้ปรากฏตัวแล้วขอท้าสู้ในรอบสุดท้าย พวกเราจะดูกันนะครับว่า เบฟจะทำอะไรได้ วันนี้ผู้สมคันสเกเดียมกำลังรอดูนะครับ เราขอให้ทุกคนใจเย็นๆก่อนนะครับ ฉันรู้ว่านี่มันง่ายกับหลอกสำหรับฉันนะแต่ว่า ฉัน ฉันคงต้องพูดออกไปอ่ะทำอะไรสักอย่างอ่ะ ถึงตอนนี้ตอนที่นายปรากฏขึ้นมาทุกอย่างที่ฉันทำอ่ะก็ผิดพลาดหมด มันเป็นเพราะโอเลง่าที่ขอให้ฉันอ่ะรวบรวมวิชากาให้ท่านประธานแต่ว่าหลังจากนั้นท่านประธานก็กดฉัน แล้วจากนั้นก็มีผู้หญิงแปลกๆโผล่เข้ามาแล้วก็ลากฉันไปบูทแคมป์ไปที่ไขโปเกมอน แกรู้ไหมว่าฉันก็ผ่านอะไรมาบ้างอ่ะ โกปีกงสีชมพูมีแสงที่ไปยับไปรอบๆตอนต่อสู้กับโปเกมอนแฟรี่ทุกวันโอ้ยไอ้กูขอโทษเฮีย แต่ตอนนี้ หัวใจของฉันอ่ะมีแค่แกเท่านั้นแหละ ฉันอ่ะไม่เคยสูญเสียความคูลเมื่อก่อนเลย ฉันตัดสินใจแล้ว ผมผู้หญิงกับผู้ชายแชมเปี้ยน อ๋อ The champion showing his love by giving แชมเปี้ยนจะให้โอกาสในการต่อสู้เขาหรือเปล่า หรือว่าเป็นบทพิสูจน์ของผู้ท้าทายไม่เงินผู้ใครออนไลน์กันแน่ ความ อย่างนี้ความมุ่งมั่นของฉันอ่ะไม่โดนทำลายง่ายๆหรอกนะ ได้โฮปมา ได้อยู่แล้ว ง้อเบบ อ่ามาเลยไว เด็กกับแฟรี่สินะงานเข้าแล้ว เมื่อกี้เราจะเจอแฟรี่ก่อนนะ พวกเชิญหน้ากัน ไม่มีทางเลือกที่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากชนะ เราใกล้ลงไปเป็น special ผมว่าเปลี่ยนตัวดีกว่าผมว่าอยู่ๆไม่ไม่ไม่น่าไหว เปลี่ยนตัวครับ งอ คือการเปลี่ยนตัวมันเป็นแผนการต่อสู้อย่างหนึ่งนะคือรู้ว่าสู้ไม่ไหวก็อย่าอย่าดื้อดึงสู้ต่อครับ เฮ้ย ไอรอนเฮดยังไงบอกแล้วครับปล่อยอยู่ๆไว้เมื่อกี้ไงน่าจะเรียบร้อยแล้วแหละ ไฟเยอร์แฟง อืมรวบ ร้อยโอเค จบไปหนึ่งตัว ฮิวตัวเองด้วยโอเค เบสไปส่งไอ้กาโร่มากาโร่กาโร่กาโร่เป็นพังจิกกับแฟรี่ใช่ไหม เป็นแฟรี่ เอาอยู่ๆเลย มา ตอนนี้ผมเริ่มหิวข้าวนี่ <laughs> ไม่ไม่พี่พี่ไม่ค่อยกี่เพราะหิวข้าว มาศึกของผู้หญิง มา ชาโดบอลฉันเร็วหวานแน่นอน นี่ไปเลย บึ้ม อุ้ยไม่ตายด้วย คามไม้วะ จิตใจสงบนิ่งอย่างน้ำลึก ลมหายใจเข้าลมหายใจออกกันดอกไม้บาน เพิ่ม special เพิ่ม special เก็บด้วยแต่ผมเนี่ยจะยิงตายดีแหละ ฟูรีสโกน ไงรู้ไหมใช้ฟูรีสโกนอ่ะถ้าฉันสองทีกายได้ยังไงก็เหมือนเหมือนเดิมนะโอ้เบ้ยเอ้ยเบเบ้ย เอาว่ะผมรู้สึกสนุกขึ้นมาหน่อยละหลังจากที่มันใช้แก่โปเกมอนพันจิกไม่มีแฟรี่มาผสมเลย อันนี้มีเพลงพันจิกกับแฟรี่ผสมมันเริ่มสู้ยากละ เยี่ยมเดือดละโอเคมา อัพมาอิ่มกันเนี่ยตรงนี้ แล้วอ่าลาพิคิสเป็น พันจิก อืมแต่มีห้าแฟรี่อยู่ครับตัวนี้ที่มา สู้ได้แหละ ไทโกบอล อืม บึ้ม ตายเลยเว้ย มันมีแค่ความเร็วกับไอ้นี่ไงกับพลังโจมตีที่แรง คาเกเกะเป็นแฟรี่ครับ เอ้าผมไม่เอาว่ะผมเอายูยูไงแหละ ชิถึงเวลาที่ต้องใจเย็นๆแล้ว ก็คิดว่าฉันจะชนะยังไง มา ไงจะไกลกันแม็กใช่ไหมฉันจะไกลกันแม็กด้วยกัน ผมมีท่าที่อันตรายอ้าวโอเค อืมมา เบฟมางี้มา ฉันรู้ว่าไงก็อยากทำ อืม ง่า งั้นโชว์ให้นายเห็นเองว่าทีมผู้แข็งแกร่งแค่ไหน เวลาเก่งกันแม็กแล้วอืม เจ๊แค่ โอ้นอนตัวเริ่มเลยอ่ะ อืม แม็กแทงกระซึม บึ้มโอ้โหเกือบตาย แต่ว่าโปเกมอนตัวนี้ไว้ใจเบฟมากๆ แม็กแฟร์ว่ะ ไปชิบหายแล้วแม็กแฟร์ไอ้ เอ้ยไม่เป็นไรลงมากี้ลงมากี้ แต่ก็คงยิงอีกรอบนี้น่าจะไม่รอดครับ แม็กแทงกระซึม อืม ตายวิญญาณน้อย วิญญาณร้อยกายลา <laughs> ไม่มีใครยับยั้งเธอได้ รู้เลยเพลงอะไร โอเคชนะแล้วครับโอ้โหหกสิบห้าตัวแล้วตอนนี้ อืม นี่ ลูกเดียวจัดการกันกันทั้งทีมครับ โน่ ฉันอาจจะงานไม่ได้แต่ถึงอย่างไรฉันก็ได้โชว์ให้คุณเห็นแล้วว่าแฟรี่อ่ะยอดเยี่ยมแค่ไหน งอเบฟ เอาละฉันแพ้แล้ว ลูค่าเชนเจอร์เบฟก็ไม่มี What's no match for ไม่เป็นคู่แข่งกับเชนเจอร์โอลังเลยนะครับ เฮ้เบฟ ก็เป็นแมปที่เยี่ยมมากเลยนะ เฮ้ยอย่าอย่าอย่ายอมแพ้ เฮ้ยก็แค่กลับไปสู้ใหม่เอง อย่าเพิ่งดีคาย โอ้ เฮ้ยแต่ว่ามันไม่ไม่ใช่สิ่งที่ทั้งสิ่งสิ่งที่ทั้งวางแผนไว้นะ ถ้าเกิดฉันโดนถ้าเกิดฉันแพ้แกแล้วก็ ทุกอย่างอ่ะก็ก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดฉันแพ้ก็ ฉันจะดีทายแล้วก็ ออกไปจากยายแก่กันซะ แกทำให้แผนฉันพังหมดแล้วอ้าวเยี่ยมอยากแล้วออกเหรอ ถ้าเกิดคงเชียร์ฉันแบบเนี้ยก็จะไม่มีทางเลือกนอกจากฝึกต่อไม่ใช่ได้ไงอะกับกับทีมก็ไปที่ไกลอะ เฮียคือจะไม่อยากเลิกเหรอ ว่าฉันคิดว่าฉันมีพรสวรรค์นะแต่ว่า เอเบนคูโอเวอร์เค้กมันโอปอยิงฉันคงจะมาแข่งขี้คุณโอปอไงไม่ช้าแหละ เกมนี้ฟิลไปด้วยเสียงเชียร์ของเสียงเชียร์ให้กับเด็กหนุ่มทั้งสองคนนะครับเอาล่ะตอนนี้โซนิเจอร์โอลาได้โปรดกลับไปที่ locker room เพื่อเตรียมตัวรับของแล้วก็ จากจากไอ้นี่จับแมตช์ที่ไม่คาดคิดนะครับ อืม อ๋อก็ค่าเซอร์ไพรส์เลยครับที่ Challenger Brave เนี่ยมันทำตัวแบบนั้นไงเออไงครั้งกับการตอนนี้คุณก็พร้อมแล้วที่จะก็กี่พลิกเพื่อรอบสุดท้ายหรือยังครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเคเอ่อบางทีเลือกให้เราปะ โอเคดี มันน้องอยู่อยู่ น้อง เอวปะปะปะไม่เวลาแล้ว ในเวลาถึงเวลาที่การรอคอยสิ้นสุดลงแล้วครับรอบตัดสินของไฟแชมเปี้ยนครับนั้นได้เริ่มขึ้นแล้วขอให้เทรนเนอร์สองคนเผชิญหน้ากันในการประลองรอบแรกกันก็คือ แชมเปี้ยนผู้โดนสนับสนุนไอ้เทรนเนอร์ที่โดนสนับสนุนโดยข้างข้างแชมเปี้ยนของเราเองชาร์เจอร์โอรัน คู่แข่งของเขาก็คือคลื่นโหมกระงาม ผู้เชี่ยวชาญร่างเวอร์มอนคาบงามเงซ่า ฉันบอกฉันบอกได้เลยนะว่าเธอแข็งแกร่งขึ้นมากนะแข็งแกร่งขึ้นมากจริงๆนะจากที่เจอชังกี้ฮูเบอรี่สเตเดียมเนี่ย เอาละ ฉันก็ไปจัดการกับพวกเรามีพวกเราก็ไปจัดการกับแชมป์อันนี้แชมเปี้ยนผู้ไร้พ่ายคนนั้นนะ เขาอะค่อนข้างมีการเรื่องการมองเห็นคนที่มีพรสวรรค์เลยอะแต่ว่าตอนนี้เธอไม่ใช่แชมเปี้ยนนะและเธอไม่มีทางได้เป็นแชมเปี้ยนด้วย อืมทำไมกันเหรอทำไมฉันถึงฉันถึงรู้กันเหรอเพราะว่าฉันเนซ่า จะจัดการเธอกับเธอกับอีออนเอง ฉันอาจจะไม่ประมาทเธออีกต่อไปแล้วฉันจะใช้แกแม็กเพื่อสล้างทะเลเพื่อล้างแกให้ออกไปนอกทะเลเลย ไปสุดขอบปลายเส้นขอบฟ้า อืม สนุกแล้ว รอบนี้ผมรู้สึกสนุกมากเลยเนซ่า ธาตุน้ำครับห้าตัวโอเค อ่ามาแรง มาแรงกับน้ำผมว่าน่าจะพอมั้งเนี่ย อืมฉันจะชำระล้างทีมของแกเอง ลองฟอร์ไบต์ก่อนครับผมอยากลองดู ฟอร์ไบต์ อืม นี่ฮากิกีด้วยเนี่ย พร้อมเป็นธาตุน้ำเนี่ยฉันต้องขอชิบหายละ เอ้ย ผีเจอผีด้วยกันเองมันโดนนี่เยอะครับ เป็นตัวครับ มา ไอคิวคิว อืม ซอสแก๊งว่ะเพิ่มพลังโจมตี เฮ้ยไก่โกเราหงาอยู่นะเพื่อนสวัสดีรอสแลมครับ ทุกธรรมดาดีที่สุดครับอี หงามันหงาอยู่แล้วเอ็มซีสิไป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  ซิกกิ้งอ๋อน้องปลา ไฮฮอตพาวเวอร์ครับ ควาลิงว่ะ ต้องดูก่อนว่าเมื่อกี้เข้าไหม ไฮฮอตพาวเวอร์ นี่ไง ก็เข้าอยู่ตายอยู่เลยแหละ เอาควาลิงเพื่อ <laughs> ไม่ต้องเอาควาลิงก็ได้ จะจิบฟองออกมา อืมเอาไว้ไหวแหละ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  High Horse Power โอ้ชิบหายแล้วเอออืม For Impression แม่งพลกีบวกหนึ่ง ไม่ค่อยเข้า โอ้โหเนี่ยไม่ค่อยเข้าไง High Horse Power แม่งแรงหาไงวะเนี่ย ฟูรีสโตนว่ะ โอ้ บอกเลยว่ายื้อสุดๆอะ แล้วมันหงาด้วยนะ หงาใช่ไหมมันหงาใช่ไหมฮะ Toxic ครับ นี่ ลดเกาะลดพลังอะไรให้หมด อืมคลิกคลิกไป ซอสแก๊งเออซอสแก๊งไปเรื่อยมันจะไม่มีโอกาสได้ใช้ละ ตรงนี้ก่อนน่าจะนิ่มครับเพราะโดน poison ไปเดี๋ยวเราพลิกจะแรงขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะเป็น Toxic ยังไงล่ะสแลม อืม นี่ตีเข้าเยอะขึ้นยังไม่ตีสิก อาโกปา อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะครั้งเดียวตายหรือเปล่าผมว่าน่าจะครั้งเดียวตายแหละ พีดีเฟียงวอลเกอร์แอบสอบอืม เอ คิว มาเพื่อก่อก้างพวกคาดงามครับ นี่ไง คือคาดงามเป็นกักสิกไปเลยเจอ เอ คิว เอ คิว อ่ะไม่เอาเกี้แม่งโกงไอ้เหี้ย จบมาแล้วอ่ะมามา มาติดคลิกนี่มา เออ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เมกาเหมือนกันไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่าเมกาแบบผมแต่ผมว่าเมกาอยู่ อ๋อเอามาเล่นท่านี้ใช่ไหม อืมตีไปทีนึงเก็บปีกายนะเก็บปีกายนะ โอ้โหเหลือนิดเดียว จะเติมเริ่มไหมไม่เติมแล้วก็ลาก่อน อืม โอ้ยไงไส้เกินมือใช้ได้เกินมือมาเบฟอีกเนี่ย เปเปอร์อ่าเปเปอร์น้ำกับบินใช่ไหม ไม่เอาผมแค่อยากเอาชีชีมาสู้แค่นั้นไม่มีอะไรหรอกไม่ได้ชนะใครหรอกเนี่ย อืม มา เปเปอร์ อืม ผมตกด้วย ไงแสดงครับ เบียงเออ เทวิง อืม ไม่เป็นไร ยูส โอ้โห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  เพิ่มเลือดตัวเอง โอ้โหว้าว จะเล่นสายงั้นใช่ไหม เราจะเล่นสายงั้นจริงๆวะ เล่นสายถึก ไงแสดงเรื่อยๆ รู้อยู่ไหมรู้อีกอ่ารู้อีกอ่ะ เดี๋ยวมันก็หมดครับ ฟืนไม่เข้ากับที่เราทำ damage ไว้ครับเห็นไหม เริ่มไม่ค่อยหาอย่างเงี้ยหมดแล้วกิกขี้ กิกขี้เท่านั้นแหละเรียบร้อย เอาล่ะถึงได้เวลาโชว์ใหญ่แล้วสินะ เองนิว แน่นอนครับโกงี้คูณสี่แน่นอนเอาข้าพืชมาเนี่ย โกโก้ อืม กูฆ่าฉันจะเหลือเพิ่มมาสุดท้ายนะคือกูลาขี้เอาให้ดีที่สุดแล้ว เก่งเงา มา ไปเลย นี่ อืม มา วุ้ม ว้า มาเก่งกับแม่งเหมือนกันแหละรู้ อืม แม็กโอเวอร์โก บึ้ม โอ้ ง่ายงอนเลยจะเดือดเราคูณสี่เชี่ย บุ้มบุ้มบุ้ม อย่าแล้ว กึ่งเวลาใช่ไหมเหมือนกัน มา โอเค ชนะแล้วเย้ นี่แพ้แล้ว เฮ้ยฉันไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ย ทำไม่แปลกใจเลยที่เคยชนะ อ่าผู้ชนะคือโอลัน เขาชนะเกซ่าระหว่างที่จิมซาเดงได้ตอนนี้เขาคงไม่เป็นปัญหาอีกรอบนึงหรอกครับ อ่าเธอและโปเกมอนของเธออะสุดยอดมากเลยนะ ถึงตอนเนี้ย วิ่งวิ่งมากันแบบแพงเนี่ยถึงแม้ว่าโปเธอ โปเกมอนของฉันขี้กันแบบไปแล้วมีเธอก็ยังคงสามารถจัดการฉันได้อยู่ดีอะ เอาล่ะตอนนี้ฉันก็เริ่มคิดแล้วนะว่าโซเนียพูดอย่างว่าเธอแข็งแกร่งแค่ไหนอ่ะ ฉันหวังว่าฉันจะดู ฉันที่จริงฉันฉันควรที่จะใส่ใจคำพูดของเธอเมื่อวันนี้นะ เอาล่ะฉันพาได้ว่าฉันพาได้ว่าผู้ผู้คงที่เกกล้าการมองเธออยู่ตอนนี้นะ เธอจัดการทีมของฉันแล้วก็ตอนนี้เธอก็ใกล้ขึ้น มาจงไปถึงจะรอบสุดท้ายแล้ว เอาล่ะตอนนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับเมื่อกี้อย่างเจอแง่การต่อสู้ที่สองของรอบแรกก็จะเริ่มขึ้นภายไม่ช้าแล้วโอเคเราชนะเงซ่ากับไปอาริสกาโอเคครับ